สวัสดีค่ะนักเรียนกลับมาพบเจอกับครูอีกครั้งนะคะ ในวิชาคอมพิวเตอร์ชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะคะ ในชั่วโมงนี้เราจะมาเรียนในบทที่หกนะคะ ต่อจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะ งานเลี้ยงชมรมกับขนมเจ้าปัญหานะคะ จุดประสงค์ในการเรียนรู้ก็คือ แสดงลำดับขั้นตอนการค้นหาและแก้ปัญหาอย่างง่ายด้วยการคิดอย่างเป็นระบบนะคะ ในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยใบกิจกรรมที่ หกจุดหนึ่ง เนี่ยช้างม้าวัวควายนะคะ เราได้ทำไปแล้วเนาะ ซึ่งใน ใบกิจกรรมนี้เนี่ยคำถามของเขาก็คือ ช้างมีจำนวนกี่ตัวนะคะ ม้ามีจำนวนกี่ตัว แล้วก็วัวมีจำนวนกี่ตัว เขาให้เราแสดงวิธีการค้นหาอย่างง่ายๆนะคะ นักเรียนอาจจะค้นหาจากบนลงล่างนะคะ หรือค้นหาจาก ซ้ายไปขวานะคะ ทีนี้ ครูจะพานักเรียนทำโดย ครูจะค้นหาเป็นบล็อกอย่างนี้นะคะ นักเรียนจะเห็นว่ามันแบ่งเป็นบล็อกไว้แล้วเนาะ เราก็จะค้นหาแบบแบ่งเป็นล็อกนะคะ ทีนี้ เริ่มจากล็อกแรกนะคะ เราก็จะเห็นว่ามันจะมี ช้างใช่ไหมคะ ล็อกที่สองก็จะเป็นวัวใช่ไหมคะ สามก็จะเป็นม้า สี่ก็จะเป็น วัว ห้าก็จะเป็นม้า นะคะ หกไม่มีวัวนะคะ แล้วก็วัวนะคะ ทีนี้เราก็มาดูที่คำถามนะคะ ในข้อที่หนึ่งช้างมีจำนวนกี่ตัว เราก็นับเลย ช้างมีจำนวนหนึ่งตัวนะคะ แล้วก็ม้ามีจำนวนกี่ตัวคะ สองตัวนะคะ แล้วก็วัวมีจำนวนกี่ตัวคะ สี่ตัวนั่นเองนะคะ มีใครได้คำตอบเหมือนครูไหมคะ อ่า ทีนี้เรามาดูในข้อต่อไปนะคะ ใบกิจกรรมที่ หกจุดสอง ในเรื่องของกระต่ายกับเต่านะคะ คำถามของเขาก็คือ อ่า สัตว์ที่ปรากฏในรูปด้านบนบ่อยที่สุดคือสัตว์อะไร แล้วก็จำนวนกี่ครั้งนะคะ อันนี้คือคำถาม เราก็มาอ่านเนื้อเรื่องนะคะ เนื้อเรื่อง อ่า นิทานกระต่ายกับเต่าเนี่ยนะคะ ณ ป่าใหญ่แห่งหนึ่งนะคะ กระต่ายตัวหนึ่งโอ้อวดว่าตนวิ่งได้เร็วและดูถูกเต่าว่าวิ่งช้า เต่าจึงท้ากระต่ายวิ่งแข่งนะคะ กระต่ายรับคำท้าทั้งสองจึงวิ่งแข่งกันนะคะ ระหว่างวิ่งกระต่ายเห็นว่าเต่า ตามมาไม่ทันแน่จึงนอนพักและเผลอหลับนะคะ เต่าวิ่งด้วยความมุ่งมั่นในที่สุดจึงเข้าเส้นชัยก่อนกระต่ายนะคะ ให้นักเรียนดูจากภาพนะคะ แล้วก็ เราอาจจะใช้วิธีการค้นหาอย่างง่ายๆนะคะ แล้วก็มาสรุปว่าสัตว์ที่ปรากฏในรูปด้านบนบ่อยที่สุดคือ คืออะไรคะนักเรียน ก็คือ หมีใช่ไหมคะ เราหาแล้วก็จะได้เป็นหมีนะคะ แล้วก็จำนวนกี่ครั้งคะ ห้าครั้งไหนใครตอบเหมือนครูบ้าง อ่าโอเค เราไปข้อต่อไปนะคะ ไปกิจกรรมที่ หกจุดสาม นะคะ ใบกิจกรรมที่ หกจุดสาม เนี่ย เจ้าลมกดเราจะเรียนในชั่วโมงนี้นะคะ ซึ่งจะมีอยู่สองข้อด้วยกันนะคะ จะมีอยู่สองข้อด้วยกัน ในข้อที่หนึ่งเนี่ย นะคะ อ่า เราจะทำไปพร้อมๆกันในวันนี้ แล้วก็อีกหนึ่งข้อก็คือข้อสองให้นักเรียนไปลองทำด้วยตัวเองนะคะคำชี้แจงนะคะ จากข้อมูลการเปรียบเทียบความเร็วในการวิ่งของเพื่อนสี่คน ให้นักเรียนตอบคำถามต่อไปนี้นะคะ อ่า ในข้อที่หนึ่งนะคะ โจทย์นะคะ โจทย์หรือเงื่อนไขที่เขาให้มานะคะ เขาให้มา อ่า หนึ่ง สอง สาม เงื่อนไขนะคะ ทีนี้เขาต้องการที่จะให้เราแสดงแนวคิดนะคะ แนวคิด แล้วก็มีคำถามอยู่ สองข้อนะคะ นั่นก็คือคนที่วิ่งเร็วที่สุดคือใคร แล้วก็คนที่วิ่งช้าที่สุดคือใครนะคะ ทีนี้เราจะมา ดูเงื่อนไขทีละข้อแล้วเราก็จะแสดงแนวคิดลงไปนะคะ อ่า ก่อนอื่น อ่า เดี๋ยวเราต้องไปดูข้อแรกก่อนนะคะ แนวคิด ข้อแรกเลยเขาบอกว่า A วิ่งเร็วกว่า B นะคะ A วิ่งเร็วกว่า B เราจะแสดงแนวคิดโดยการเขียนลงไปนะคะ เขียนลำดับลงไปนะคะ A วิ่งเร็วกว่า B นะคะ B ก็จะ อยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็เป็น A นะคะ A วิ่งเร็วกว่า B ข้อที่สองว่าไงคะ เงื่อนไขข้อที่สอง D วิ่งช้ากว่า B D วิ่งช้ากว่า B แน่นอนว่าถ้า D วิ่งช้ากว่า B เนี่ย D จะต้องไปอยู่ข้างหลัง B ถูกไหมคะ ข้อต่อไปนะคะ D จะต้องมาอยู่ข้างหลัง B ถูกไหมคะ ทีนี้เงื่อนไขข้อที่สาม เงื่อนไขข้อที่สามนะคะ A วิ่งช้ากว่า C นะคะ A วิ่งช้ากว่า C แน่นอนว่า C จะต้องเป็นไงคะ อยู่ข้างหน้า A ถูกไหมคะ C จะต้องอยู่ข้างหน้า A นะคะ ทีนี้ เราพอจะตอบคำถามได้หรือยังคะว่าคนที่วิ่งเร็วที่สุดคือใคร นะคะ นักเรียนพอจะตอบคำถามได้หรือยังว่าคนที่วิ่งได้เร็วที่สุดก็คือ C ถูกไหมคะ คนที่วิ่งได้ช้าที่สุดคือใครคะ ก็คือ D ถูกไหมคะ ถ้า เรา ดูเงื่อนไขนะคะ แล้วก็ทำตามทีละข้อจะทำให้เราได้คำตอบที่ถูกต้องนะคะ ทีนี้เรามาดูในข้อที่สองนะคะ เงื่อนไขก็ สามข้อเช่นเดียวกันนะคะ เงื่อนไขให้มาสามข้อ ทีนี้ครูจะให้นักเรียนแสดง วิธีคิดหรือแนวคิดนะคะ ในข้อนี้ให้นักเรียนไปทำด้วยตนเองนะคะ แล้วก็นักเรียนอาจแสดงวิธีคิดโดยการวาดภาพเขียนข้อความ หรือเขียนแผนภาพอย่างใดอย่างหนึ่ง แต่ต้องสอดคล้องกับเงื่อนไข และเปรียบเทียบเงื่อนไขทั้งหมดให้ชัดเจนนะคะ นักเรียนต้อง แสดงวิธีคิดลงไปไม่จำเป็นต้องทำเหมือนครูนะคะ อาจจะแสดง วิธีคิดโดยการวาดภาพเขียนข้อความหรือเขียนแผนภาพอย่างอื่นที่นักเรียนสามารถเข้าใจได้แล้วก็สามารถอธิบายออกมาได้นะคะ ในข้อที่สองนะให้นักเรียนไปทำด้วยตนเองนะคะ ถ้ามีปัญหาหรือติดขัดตรงไหนให้ติดต่อที่ครูได้โดยตรงนะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยว เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าในบทต่อไป สวัสดีค่ะ